ติดกาว ตอนที่ 23 เริ่มต้นใหม่ หลังจากที่ได้พูดคุยและปรับความเข้าใจกัน กาวก็ได้รู้ความจริงอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งนั่นรวมไปถึงเรื่องราวในอดีตที่พ่อของกาวได้เจอมา และทุกสิ่งที่ท่านทำลงไปนั้นก็เพราะหวังดีต่อลูกชายของตัวเอง ไม่อยากให้สิ่งเหล่านั้นต้องมาเกิดขึ้นซ้ำสอง เพียงแต่วิธีการที่ท่านทำนั้นมันดูโหดร้ายสำหรับผมกับกาวมาก กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ เราก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะ ซึ่งนั่นทำให้ผมกับกาวสามารถก้าวข้ามความลำบากของชีวิตมาได้ ผมได้แต่นึกทบทวนกับสิ่งที่เกิดขึ้น สายตาก็แต่มองพ่อของกาวที่กำลังนั่งเล่นกับราม โดยไม่ทันสังเกตเลยว่ากาวไม่นั่งลงข้างๆ กินน้ำสิ กาวยื่นแก้วน้ำมาให้ก่อนจะนั่งลงข้างๆ ดูท่ารามจะชอบคุณลุงมากเลยนะ พ่อเขารักเด็กอะ กาวพูดขึ้นมาลอยๆ จนผมต้องหันไปมองมันอย่างไม่เข้าใจ รักเด็กแต่ตีมึงเนี่ยนะ กูอะไม่ใช่เด็กแล้วไหม โดนตีอะคงไม่แปลกหรอก เออ มึงไม่ใช่เด็กแล้ว แต่ว่าเป็นเด็กไม่รู้จักโตมากกว่า เดี๋ยวนี้มีย้อนผัวด้วยเหรอจ๊ะ กาวใช้จังหวะเผลอรวบตัวผมเอาไว้และรัดจนแน่น ซึ่งทำให้ผมขยับตัวไม่ได้ นอกจากขยับตามองมันด้วยหางตา แต่กาวก็มีท่าทีสะทกสะท้านใดๆ นอกจากหัวเราะชอบใจที่แกล้งผมได้ มึงเล่นบ้าอะไรเนี่ย อายคนอื่นเขาไหม อายทำไม นั่นน่ะพ่อกู ผมนั้นเหนื่อยจะเถียงกับมันจริงๆ สุดท้ายก็เลยปล่อยให้มันรัดตัวผมเอาไว้แบบนั้น รอจนกระทั่งกาวอย่าปล่อยให้ผมเป็นอิสระ ถึงกลับมานั่งทำตัวสบายแบบเดิมได้ รัก หืม ว่าไง เราย้ายกลับไปอยู่ที่นั่นกันไหมอ่ะ ผมหันไปมองกาวอีกครั้ง และครั้งนี้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่กาวพูดนั้นเป็นสิ่งที่มันต้องการจริงๆ ไม่ใช่เพราะโดนพ่อของมันบังคับ กูลองคิดตามที่พ่อกูพูด แต่มันก็จริงนะ เราสองคนอยู่ที่นี่ต่อไปเรื่อยๆไม่ได้หรอก ไม่สิ แค่เราสองคนอาจจะพอทนได้นะ แต่ลูกของเราจะทนอยู่ได้หรอ พอได้ฟังสิ่งที่กาวกำลังพูด ผมก็เผลอคิดตามทันที อย่างที่กาวบอก แค่ผมกับมันเราอยู่กันได้ แต่รามอาจจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แถมผมเองก็ไม่อยากให้ลูกต้องรู้สึกลำบากเหมือนอย่างตัวเองด้วย เอาสิ ถ้ามึงจะไปอ่ะ กูก็ไปด้วยนะ ผมเห็นด้วย ยังไงซะ ผมก็อยากให้ราม มีสิ่งดีๆกับเขาบ้าง ขอบคุณนะ คนที่ควรขอบคุณน่ะ คือกูต่างหาก ขอบคุณที่ยืนหยัดว่าจะอยู่ข้างกูอ่ะ พอเป็นมึงต่างหากล่ะ ผมไม่แต่ยิ้มกับคำพูดนั้น ไล่ไปมองภาพตรงหน้าต่อ หนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้น ผมและกาว ก็ย้ายข้าวของทั้งหมดไปอยู่ที่โรงแรม และที่เราพักกันนั้นก็เป็นชั้นสำหรับผู้บริหาร ซึ่งแน่นอนว่า มันมีพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่มาก ผมยังจำมันได้ดีถึงครั้งแรกที่ผมมาที่นี่ เพราะที่นี่ทำให้ผมกับกาว ได้มีความสัมพันธ์กัน และมัน ก็จบลงที่นี่เช่นกัน ผมได้แต่ยืนมองไปยังเตียงที่เราเคยนอนร่วมกัน มองอะไรเหรอ กาวที่มันยกของเข้ามาต้องหยุดถามผม คิดถึงในตอนนั้นเนาะ โดนซื้อได้เงิน แถมมึงเองก็ไม่ชัดเจนอีกอะ ไม่พูดถึงมันอีกสิรัก กาวรีบวางของในมือแล้วดึงผมเข้าไปกอดแทน มือหนาของมันเอาแต่ลูบหลังผม เพื่อให้ผมรู้สึกดีขึ้น แต่ไม่รู้ทำไม ตัวผมกลับรู้สึกสั่นเล็กน้อย ผมจำรู้สึกใบหน้าตัวเองกับอกนั้น เพื่อปกปิดบางอย่าง ต่อจากเนี้ย กูจะอยู่ข้างมึงต่อไปนะรัก ผมตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ รัก กาวคลายอ้อมกอด และดันตัวผมออกมาเล็กน้อย ทำให้ตอนนี้ได้เห็นว่าผมกำลังร้องไห้ และน้ำตาเจ้ากรรมเอง ก็ไม่ยอมหยุดไหลง่ายๆอีกด้วย ไม่ร้องนะครับ ที่ผ่านมามันก็แค่ฝันร้ายสำหรับเรา ต่อจากนี้ต่างหากล่ะ มันคือความจริง ถ้าเตียงนั้นทำให้มึงต้องร้องไห้อ่ะ งั้นเดี๋ยวกูสั่งให้คนย้ายมันออกไปแล้วกัน แล้วหาอันใหม่เข้ามาแทน มึงจะได้ไม่นึกถึงมันอีกอ่ะ กาวทำทีโวย แล้วรีบหยิบมือถือขึ้นมาโทรหาลูกน้อง จากการสั่งไปด้วยอารมณ์โมโห ขอบคุณนะ มึงนะพักก่อนแล้วกัน เดี๋ยวของที่เหลือ กูให้ลูกน้องช่วยยกขึ้นมา แล้วจากนั้นกูจัดการเอง กาวรีบพาผมไปนั่งที่โซฟา และรีบหันไปสั่งให้ลูกน้องที่กำลังขนของขึ้นมาทันที จากนั้นก็หันไปเอาของออกจากกล่อง แล้วจัดเข้าที่ให้เป็นระเบียบ ผมแต่นั่งมองมันทำทุกอย่าง จนสุดท้ายต้องลุกขึ้น และเดินตรงไปหา แล้วกอดมันจากด้านหลัง จนกาวต้องหยุดนิ่ง แล้วกุมมือผมเอาไว้ ดีขึ้นแล้วเหรอ กูว่ามึงไปดูรามก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะ ผมกลับลืมไปเลยว่าปล่อยหลานไว้กับคุณลุงซะนาน ไม่รู้ว่าป่านนี้จะงอแงหรือเปล่า ถ้างั้นกูไปดูก่อนนะ ผมคลายอ้อมกอดพร้อมกับกาวที่หันตัวกลับมามองผมตรงๆ รีบไปรีบมานะ กูคิดถึง เออ ผมส่ายหน้าเล็กน้อย แล้วรีบเดินไปยังห้องอีกด้าน ซึ่งตรงนั้นเป็นห้องพักพ่อของกาว ผมบรรจงเคาะประตูลงไปเบาๆ รอจนกระทั่งได้ยินเสียงจากด้านในว่าเปิดได้ จึงเดินเข้าไป สิ่งที่ผมเห็นอย่างแรกคือพ่อของกาวกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ และใกล้ๆกันนั้นคือรามที่กำลังนอนหลับสนิทอยู่ในเปล เพิ่งหลับไปน่ะ ผมนั่งลงและมองรามที่กำลังหลับสบาย ขอบคุณคุณลุงมากนะครับ ที่ดูแลรามให้ ไม่ต้องขอบคุณหรอก รามอ่ะกับหลานฉัน พ่อของกาววางหนังสือลง และหันมาคุยกับผม ฉันขอคุยกับเธอหน่อยได้ไหมอ่ะ ครับ ผมขยับตัวเล็กน้อย เพื่อที่จะคุยได้ถนัด หลังจากเนี้ยก็คิดซะว่าที่เนี่ย คือบ้านของเธอแล้วกันนะ ครับ คุณลุง แล้วก็เลิกเรียกฉันว่าคุณลุงได้แล้ว เรียกฉันว่าพ่อเหมือนกับเจ้ากามันสิ แต่ว่า เธออาจจะลืมไปว่าเมื่อก่อน ฉันก็รักและเอ็นดูเธอไม่ต่างไปจากลูกคนหนึ่ง เพียงเพราะตอนนั้นสถานการณ์มาทำให้ฉันต้องทำกับเธอแบบนั้น แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว ฉันยอมรับเธอว่าเธอเป็นสมาชิกคนหนึ่งในบ้าน พ่อของกาวยิ้ม แต่ผมกลับทำสีหน้าไม่ถูก ความรู้สึกมันเหมือนโดนตบหัวและมาลูบหลัง จนผมไม่สามารถปรับอารมณ์ของตัวเองได้ว่าควรเป็นแบบไหน ทำได้แต่เพียงก้มหน้าและหลบสายตาของคนตรงหน้าแทน ฉันรู้ ฉันทำกับเธอเอาไว้เยอะ ทั้งดูถูก พูดร้าย และอีกสารพัดที่เป็นใครก็คงยอมรับไม่ได้ แต่ฉันก็ไม่คิดขอให้เธออภัยให้ฉันหรอกนะ ฉันรู้ตัวว่าทำผิดกับเธอไว้เยอะ คุณลุงครับ ผมยังคงเลือกใช้คำเดิมที่คุ้นเคย ว่าไง ผมขอเวลาหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ ขอบคุณครับ เอาละ ตอนนี้เธอก็มาแล้ว ฉันคงต้องกลับบ้านแล้วล่ะ พ่อของกาวลุกขึ้นเต็มความสูง และเดินไปหารามที่กำลังหลับอยู่ ปู่กลับก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ปู่จะมาหาใหม่ ท่านยิ้มให้หลาน และเดินออกไปได้ไม่กี่ก้าว การกลับมาทางผม และพูดอะไรบางอย่าง ถ้าอยากได้อะไรอ่ะ ก็บอกเจ้านั้นแล้วกันนะ ตอนนี้ฉันคืนของให้มันทุกอย่างแล้ว ขอบคุณครับ ตอนนี้ทั้งผมและกาวได้กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง กาวได้กลับมาทำงานในตำแหน่งเดิม ซึ่งนั่นทำให้มันมีเวลาช่วยผมเลี้ยงลูกมากขึ้น จนตอนนี้ผมสามารถกลับไปทำงานที่ร้านตามเดิมได้ แรกๆ กาวก็อยากให้ผมได้พัก แต่เพราะร้านนั้นเป็นสิ่งที่ผมกับกอย่าช่วยสร้างกันขึ้นมา และไม่คิดทิ้งมัน กาวเลยต้องยอมแพ้ และให้ผมกลับไปทำงาน พอได้กลับมาในร้าน มันทำให้ผมคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ ที่ไม่ได้สัมผัสมานาน ภายในร้านยังคงคึกคักไปด้วยลูกค้าที่เข้ามาอุดหนุนไม่ขาดสาย แบงค์และบอยยังคงรับออเดอร์จากลูกค้าเหมือนอย่างปกติ ส่วนพี่ไม้นั้นก็เข้ามาประจำหน้าที่หลังเคาน์เตอร์ เนื่องจากตอนนี้ก่อยาเพิ่งเริ่มตั้งครรภ์จึงจำเป็นต้องพักงานนั้นไปก่อน ส่วนผมที่กลับมาทำงานตามเดิมก็กลับเข้าครัว ทำเค้กที่ตัวเองถนัด ก่อนจะยกเอาไปใส่ตู้ที่หน้าร้าน และมันก็หมดแทบในพริบตา ด้วยสาเหตุที่ว่าลูกค้ารอกินเค้กฝีมือผมมานาน และยังไม่ถึงเย็นดี เค้กทุกชิ้นก็หายวับไปกับตา เป็นไง เหนื่อยไหม ผมหันไปมองตามเสียงของคนที่เดินเข้ามา อ้าว กอย่า ทำไมไม่พักก่อนล่ะ ผมรีบหาที่นั่งให้เธอทันที พักอะไรยะ เราเพิ่งท้อง ยังมีอะไรทั้งนั้นแหละ เพิ่งท้องเนี่ยแหละสำคัญ ต้องระวังให้มาก ช่วงที่ทำอะไรก็ต้องระวังด้วยล่ะ ผมพูดเตือน แต่กลับถูกกอย่ามองตาขวางใส่แทน พอมีประสบการณ์ก่อนก็รีบสอนเลยนะ ก็นิดนึงอ่ะ เอาเข้าจริง ตอนนั้นน่ะฉันหนักกว่านี้เยอะเนาะ ไม่รู้ว่าตัวเองท้อง ทั้งยังเอาแต่เศร้ากับปัญหาชีวิต แต่ก็ถือว่าโชคดีที่ผ่านไปได้ด้วยดีอ่ะ แล้วตอนนี้แกโอเคดีไหมกับที่นั่นน่ะ กอย่าถามด้วยความเป็นห่วง ถ้าพูดถึงที่พักก็ดีกว่าที่เก่าเยอะนะ แล้วอีกอย่างอ่ะ มีคนคอยช่วยดูแลร้านให้ด้วย ไม่อย่างนั้นน่ะ ฉันคงไม่ได้กลับมาทำงานแบบนี้หรอก แต่ถ้าจะให้พูดถึงอีกคนนึง เรื่องนั้นต้องใช้เวลา จะให้ฉันยอมรับง่ายๆ คงไม่ได้อ่ะ แค่เขายอมรับแกก็ดีแล้วล่ะ เราก็คิดแบบนั้นเหมือนกันน่ะ คุยกันท้ายเรื่องนะครับ ตอนนี้ฝากรักกับกาว แกได้กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง กาวได้กลับมาทำงานตามเดิม ส่วนฝากรักเองก็กลับมาทำเค้กที่ร้าน แต่สำหรับฝากรัก มันยังมีปัญหาคาใจ เรื่องพ่อของกาวนะครับ ฝากรักจะเป็นไงต่อไปนั้น ต้องคอยติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย